จะไปยืนอยู่ร้านทองอ่ะตรงกลางร้านทองเสื้อขาว
ไปเลยไป เข้าไปข้างในเลยเดี๋ยวผมหาเอง เดี๋ยวให้กู้ภัยหาเนาะ
มีคนขับเจอหรือว่าเดินหายไปแล้ว
สวัสดีครับ เดินหายไปทางร้านทองครับผมร้านทองของแสงเงินแสงทองครับ
เดี๋ยวเรายกที่ว่า0402
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม อยู่กับผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับ ได้รับแจ้งนะครับมีอุบัติเหตุนะครับจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุบนสี่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับผม นะครับ กู้ภัยปลวกแดงและแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ นะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนผ่านถนนแยกลุงอุ้ยปลวกแดง นะครับ ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองระมัดระวังนิดนึงนะครับขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่นะครับ เป็นรถยนต์กระบะนะครับผมเสียหลักพลิกคว่ำนะครับผม ในที่เกิดเหตุนะครับกีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับขาเข้าที่มุ่งหน้ามาจาก LG นะครับเป็นอุบัติเหตุรถยนต์กระบะนะครับ มาจากทาง LG นะครับเสียหลักชนตรงนี้นะครับผม ชนตรงนี้ทำให้รถนั้น กีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ณเวลานี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังนะครับผม ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับขณะนี้นะครับมีอุบัติเหตุอยู่นะครับขาเข้านะครับมุ่งหน้ามาจาก LG นะครับมุ่งหน้าเข้าปลวกแดง เป็นอุบัติเหตุนะครับอยู่สี่แยกไฟแดง ลุงอุ้ยนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นะครับ ตอนนี้ผู้ขับขี่นะครับและผู้โดยสารที่มากับรถยนต์กระบะไม่รู้หายไปไหนนะครับผม นี่ครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่นะครับผม ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นรถยนต์กระบะกับรถ เสียหลักพลิกคว่ำอยู่กีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับขาเข้านะครับ ที่มุ่งหน้ามาจาก LG นะครับผมให้ระมัดระวังนะครับ ตอนนี้กีดขวางเส้นทางการจราจรนี่ครับมุ่งหน้ามาจาก LG ตรงนี้นะครับผม นี่คือร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับ เป็นรถยนต์กระบะ นะครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบว่าเป็นรถยนต์กระบะอะไรนะครับน่าจะเป็นรถยนต์กระบะที่ บรรทุก เกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับนี่หมวกเต็มเลยครับผม หมวกงานก่อสร้างเต็มเลย นะครับ พี่น้องประชาชนระมัดระวังนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่ๆกู้ภัยปลวกแดงกำลังเปิดสัญญาณไฟให้นะเป็นรถยนต์กระบะ อิซูซุนะครับสีดำนะครับ อีซูซุสีดำบอยไม้ทอทหาร1677มุกดาหารนะครับบอยไม้ทอทหาร1677มุกดาหารนะครับผม ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ โอเคตรงนั้นแหละพี่ นี่ครับกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ณเวลานี้นะครับเป็นอิซูซุสีดำนะครับ อิซูซุสีดำ บอใบไม้ทอทหาร1677มุกดาหารนะครับผม ในที่เกิดเหตุนะครับผู้ขับขี่ไม่รู้เดินหายไปไหนนะครับผมนะครับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับนี่ครับกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ณเวลานี้ ก็ระมัดระวังนะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณเวลานี้นะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผมมีอุบัติเหตุอยู่ นะครับสี่แยกไฟแดงนะครับลุงอุ้ยเลยนะครับผมสี่แยกไฟแดงลุงอุ้ยนะครับ เป็นเครื่องมือช่างนะครับแบบนี้นะครับผม เป็นเครื่องมือช่างแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับผม พี่มีใครอยู่ข้างในไหม ไม่มีใครอยู่ข้างในนะครับนี่เราให้ดูแล้วไม่มีคนอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้เดินหายไปไหนนะครับผม ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร กีดขวางเส้นทางจราจรนะครับผมณเวลานี้ให้สังเกตนะครับแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ ให้สังเกตแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงเลยนะครับ ขาเข้าที่มุ่งหน้ามาจาก LG นะครับผมมุ่งหน้ามาจากป่ายางเนินกระบอกนะครับ เป็นรถยนต์กระบะนะครับผม อิซูซุสีดำบอยไม้ทอทหาร1677นะครับมุกดาหารนะครับผม กีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ณเวลานี้นะครับ พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึงให้สังเกตแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเข้าเปิดสัญญาณไฟให้กับอุบัติเหตุครั้งนี้อยู่นะครับผมสี่แยกไฟแดงแยกลุงอุ้ยปลวกแดงเลยนะครับผม ใครเป็นญาตินะครับลองโทรติดต่อพี่เขาดูนะครับผม ลองโทรติดต่อคนขับดูนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหน นะครับตอนนี้เราหาไม่เจอนะครับ เห็นน้องพลเมืองดีบอกว่า เดินออกไปทางเซเว่นกับร้านทองนะครับผม ไม่รู้เดินหายไปไหนนะครับผมบาดเจ็บหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นคนขับนะครับผมก็นะครับออกมาเลยนะครับผมออกมานะครับแสดงตัวออกมานิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้เข้าตรวจสอบนะครับว่า พี่ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมจะได้นำส่งโรงพยาบาลได้นะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับรถยนต์กระบะนะครับ ชนตรงนี้นะครับ ชนไหลทางตรงนี้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุตอนนี้รถนะครับกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ผู้ขับขี่หายนะครับผมผู้ขับขี่หายยังหาไม่เจอนะครับ ไม่ทราบว่าพี่ท่านไปทางไหนนะครับเห็นพลเมืองดีบอกว่าเดินไปทาง ร้านทองตรงนี้นะครับผมที่อยู่ข้างธนาคารออมสินนี่ครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับเราไม่แน่ใจว่าพี่ท่านได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะครับรถเสียหายขนาดนี้ นะครับผม ถ้าท่านดูอยู่หรือท่านอยู่แถวนี้นะครับแสดงตัวออกมานิดนึงนะครับผมนะครับ พี่ๆกู้ภัยจะได้เข้าทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นพี่ได้และนำพี่ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเผื่อได้รับบาดเจ็บนะครับพี่สวัสดีครับ เนี่ยครับ เสียหลักตรงหน้ารถพี่อยู่ เสียหลักแต่ตรงนั้นแล้วก็ถลายมาชนนี่เลย ครับ
คุณเจ็บไหมเนี่ย
หายไปไหนไม่รู้เห็นน้องกู้ภัยเขาบอก เขาบอกว่าเดินข้ามไปทางเนี้ย ครับเดินข้ามไปทางนี้แล้วหายไปเลย นี่ครับตอนนี้รถยกมาถึงแล้วนะครับผม
ร้านทองนั่นน่ะ ร้านแผงเป็นแผงทองอ่ะแผงขาว
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะครับขอให้ผู้ขับขี่ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ในเวลานี้นะครับเป็นอุบัติเหตุพี่เคสวัสดีครับ ก็ใครเป็นญาติก็ติดต่อที่โรงพักปลวกแดงนะครับหรือสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้เราหาผู้ขับขี่ไม่เจอนะครับทางเจ้าหน้าที่จะได้เก็บรถไปรักษาไว้ให้ก่อนนะครับผม นี่ครับเป็นอุบัติเหตุนะครับบนถนน แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับสี่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงเลยนะครับ ที่ไหนครับ ที่สี่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนั่นแหละพี่ชนตรงข้างหน้าพี่ เนี่ยชนตรงข้างหน้าพี่เลยนี่เสียหลักตั้งแต่หน้ารถพี่มา แล้วชนข้างนี้เลย ใช่ครับเนี่ยชนนี้เลย สายท่อน้ำ นะครับเสียหลักปัดมาตั้งแต่ตรงนั้นเลยพี่ปื๊ดมาก็ใส่นี่เลย แล้วก็ตีลังกา แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับผมอยู่ที่แยกลุงอุ้ยปลวกแดง ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม ท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับขอบคุณนะครับน้องชายพลเมืองดีด้วยนะครับน้องอดุลนะครับผมนะครับเห็นอุบัติเหตุแล้วก็แจ้งให้กับ แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงรับทราบแล้วก็ออกมารายงานอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบให้ระมัดระวังอยู่ณเวลานี้นะครับแต่เรายังหาตัวคนขับไม่เจอนะครับ ยังหาตัวคนขับไม่เจอ อยู่ที่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับผมเป็นรถยนต์กระบะอิซูซุนะครับสีดำนะครับผมทะเบียนจังหวัดมุกดาหารนะครับ ใครเป็นคนขับหรือนะครับใครพอจะรู้จักนะครับทะเบียนนี้นะครับ โทรหาพี่เขาหน่อยนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนได้รับบาดเจ็บ ไหมนะครับผมนี่ครับเสียหลักชนตรงนี้นะครับผม เสียหลักชนตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขาได้รับบาดเจ็บตรงไหนมากหรือเปล่านะครับผม
แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่า เดินไปทาง ร้านทองแล้วก็หายไป
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะครับสำหรับคนขับนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับบาด ขับขี่นะครับผู้ขับขี่รถยนต์กระบะคันนี้มานะครับผู้ประสบเหตุนะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยนะครับผมหรือท่านอยู่แถวนี้นะครับก็ แสดงตัวออกมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงหรือเข้าทำการช่วยเหลือนะครับผม นะครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้รับแจ้งนะครับจากพลเมืองดีนะครับน้องอดุลนะครับมีอุบัติเหตุนะครับบนถนน ปลวกแดงนะครับสี่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ กู้ภัยปลวกแดงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถยนต์กระบะอิซูซุสีดำนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับชนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เสียหลักหงายท้องไปตรงนู้นนะครับผู้ขับขี่หายนะครับผม ผู้ขับขี่หาย นี่ครับ ไม่รู้หายไปไหนนะครับสำหรับผู้ขับขี่ยังหาไม่เจอ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนี่ครับชนเข้าตรงนี้นะครับ เป็นรถยนต์กระบะอีซูซุสีดำนะครับผม ชนข้างนะครับชนเกาะกลางข้างถนนนะครับ โอ้ดีที่ไม่ทะลุมานี่นะครับอันตรายนะครับ นี่ครับ เข้ามาตรงนี้นะครับชนเข้ามาตรงนี้ นะครับ เป็นรถยนต์กระบะอีซูซุสีดำนะครับผม บอยไม้ทอทหาร1677มุกดาหารนะครับ บอยไม้ทอทหาร1677มุกดาหารนะครับ น่าจะเป็นรถนะครับผู้รับเหมานะครับทำงานเกี่ยวกับ รับเหมาทำก่อสร้างอะไรสักอย่างครับผมนี่ มีหมวก safety นะครับ มีหมวก safety มีเครื่องไม้เครื่องมือ นี่ครับ หายไปไหนเนาะคนขับพี่ เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือของผู้ขับขี่นะครับ เชื่อมมาก้อนใช่ไหมครับ อันนี้เชื่อมมาก้อนนะพี่เนาะ เป็นเครื่องมือเป็นสายเชื่อมอาก้อนนะครับผม ใครจำทะเบียนรถยนต์กระบะอีซูซุสีดำคันนี้ได้นะครับ ติดต่อพี่เขาหน่อยนะครับตอนนี้หาตัวพี่เขาไม่เจอนะครับ บอยไม้ททหาร1677มุกดาหารนะครับผม บอยไม้ททหาร1677มุกดาหารนะครับเอาละครับผมสุดท้ายนี้ผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับจากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ